ตอน ล้างมักขะ จะล้างมักขะออกจากจิตใจต้องใช้หลักเดิม คือสาวกลับไปดูต้นตระกูลของมักขะเสียก่อน มักขะนี้เป็นกิเลสตระกูลโมหะ คือโง่เขลา ไม่รู้จริง การแก้ความไม่รู้ต้องใช้ปัญญา ถ้าสร้างปัญญาขึ้นในใจได้เมื่อไหร่ มักขะก็หลุดไปเอง เหมือนเราจุดโคมไฟขึ้นให้เกิดแสงสว่างแล้วความมืดหนีไปเอง ไม่ต้องไปทำการขับไล่ไสส่งอีกต่างหาก ความรู้ที่จะแก้มักขะได้ต้องเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในใจตัวจริงๆ ไม่ใช่ความจำ บางคนไปจำเอาความรู้ของท่านผู้อื่นมา แล้วเข้าใจว่าที่จำไว้ได้นั้นเป็นปัญญา ความจริงไม่ใช่ ความจำนั้นเป็นเพียงสัญญา แก้มักขะยังไม่ได้ เหมือนคนบ้านนอกเข้ามาเที่ยวกรุงเทพ เห็นถนนหนทางในกรุงเทพ เต็มไปด้วยโคมไฟฟ้าสว่างไสว กลางคืนก็สว่างเหมือนกลางวัน ครั้นกลับออกไปบ้านนอกแล้ว จำเอาภาพเหล่านี้ไปด้วย เล่าให้ใครๆฟังก็ได้ แต่การจำการเล่านั้นจะทำให้ทางเดินและบ้านเรือนของเขาสว่างไสวก็หาไม่ เพียงไปจำเอาความสว่างที่คนอื่นทำได้มาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง ในเรื่องบุญคุณนี้ก็เหมือนกัน นักประพันธ์บางคนอาจพรรณนาคุณมารดาบิดาได้อย่างหยดย้อย แต่นั่นก็ไม่ใช่หมายความว่ากตัญญูได้เต็มเปี่ยมอยู่ในจิตใจของเขาแล้ว หาไม่ได้ เพราะที่เขาเอามาพูดนั้นอาจเพียงแต่เอาความจำออกมาอธิบายไว้ก็ได้ คนใบ้ คนง่อย อาจมีกตัญญูมากกว่าคนดีเป็นไหนๆก็ได้ เพราะกตัญญูเป็นเรื่องของใจ หมายถึงจิตใจที่รู้คุณของผู้มีคุณ คนที่เอาความจำมาเป็นความรู้ คือเพียงแต่จำเขาได้ คิดว่าตัวรู้ มักจะแก้ความเห็นผิดไม่ได้ ได้พูดแล้วว่า ลำพังความจำแก้มืดในใจยังไม่ได้ เห็นจะเป็นเพราะเหตุนี้เอง คนบางพวกจึงมีความเห็นวิปริตไป ขอโทษด้วย โดยเฉพาะคนรุ่นหนุ่มรุ่นสาว คือเป็นผู้ได้รับการศึกษาสูงพอสมควร ตั้งแต่ชั้นมัธยมปลายและเตรียมอุดมขึ้นไป ในวงเล็บเฉพาะบางคน มักจะมีความคิดนอกทาง เช่นคิดว่า มารดาบิดาไม่มีคุณอะไรแก่ลูก ท่านร่วมสนุกกันตามความประสงค์ของท่าน เมื่อท่านทำลูกให้เกิดแล้ว ท่านก็ต้องเลี้ยงดู ซึ่งการเลี้ยงดูนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านเอง ไม่ได้มีบุญคุณแก่ลูกเป็นพิเศษ หากจะเอาความรักลูกมาตั้งเป็นบุญคุณ ความรักนั้นท่านก็รักของท่านเองไม่ใช่บุญคุณ คนที่เห็นอย่างนี้เต็มที่ ข้าพเจ้าเองก็ไม่เชื่อว่าจะมี แต่แล้วก็ได้พบเห็นมาหลายคนแล้วที่เห็นไปอย่างนี้จริงๆ รวมทั้งพระปรริญญาหนุ่มรูปหนึ่งด้วย นอกจากคุณมารดาบิดาแล้ว ก็มีเรื่องคุณครูบาอาจารย์อีก อย่างที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาอยู่เวลานี้ คือนักเรียนรุ่นโตไม่เห็นว่าครูเป็นผู้มีคุณ แต่เห็นว่าครูเป็นลูกจ้างของนักเรียน คือนักเรียนเสียค่าเล่าเรียนให้ทางโรงเรียนจ่ายออกเป็นเงินเดือนครู ครูได้เงินเดือนแล้วก็มาสอนหนังสือให้ แล้วจะเอาบุญเอาคุณอะไรกันอีก เมื่อนักเรียนคิดนึกไปอย่างนี้ การสัมมาคารวะที่ควรทำแก่ครูก็บกพร่องไป และไม่ใช่แต่จะแสดงสัมมาคารวะเท่านั้น นักเรียนบางคนในกรุงเทพ เวลานี้แสดงกิริยาต่อครูเหมือนกับครูเป็นคนใช้หรือลูกจ้างของตนเท่านั้นเอง เห็นเข้าแล้วน่าอนาจใจ ครูที่น่าสงสารมากคือครูโรงเรียนราษฎร์และเป็นครูชั้นผู้น้อย บางคนตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของนักเรียนเอาทีเดียว อย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ มีครูคนหนึ่งมาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า พอเขาจะเริ่มสอนก็มีนักเรียนในชั้นพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย วันนี้สอนดีๆหน่อยนะเว้ย เขาบอกว่าพอได้ยินคำนี้เท่านั้น เขาตัดสินใจที่จะลาออกจากครูตั้งแต่วันนั้นมา เพราะทนไม่ไหว บางคราวสอนยังไม่ทันจบชั่วโมง นักเรียนบอกให้เปลี่ยนสอนเรื่องใหม่ เช่น ให้เล่าเรื่องที่สนุกสนุกนอกจากหลักวิชาแทน ดังนี้เป็นต้น รวมความว่านักเรียนพยายามที่จะประพฤติต่อครูอย่างลูกจ้างมากขึ้นทุกที ไม่เหมือนสมัยโบราณ แปลกอยู่ แล้วยังแปลกขึ้นไปกว่านี้อีก คือสมัยนี้คนที่มีวุฒิสูง โดยเฉพาะผู้ที่ผ่านเมืองนอกมาแล้ว และมาเป็นสมองของบ้านเมืองมีอยู่ไม่น้อย ที่เห็นดีเห็นชอบกับความประพฤติของเด็กดังกล่าวนั้น โดยเอาหลักเสรีประชาธิปไตยเข้ามาอ้าง ว่าพฤติการเหล่านั้นแสดงว่าเด็กของเรากำลังรู้จักประชาธิปไตย และกลายเป็นว่าคนที่ดิ้นรนจะให้เด็กรู้จักสัมมาคารวะ เป็นคนหัวเก่าล้าสมัยเสียแล้ว ว่าอย่างนี้ แต่เท่าที่สังเกตดูท่านผู้ที่มีความเห็นไปอย่างนี้ ไม่ใช่ผู้ที่มีเลือดเนื้อเป็นครูจริงๆ แต่เป็นพวกชั้นครูของครูอีกทีหนึ่ง มีโอกาสที่จะถือปากกามากกว่าถือชอล์ก และมีโอกาสที่จะเห็นเด็กนักเรียนเมื่ออยู่ในห้องประชุมมากกว่าที่จะได้คลุกคลีกับเด็กในชั้น ส่วนครูที่คลุกอยู่กับการสอนและอบรมเด็กจริงๆ แทบทั้งหมดพากันเอือมระอาพฤติการดังกล่าวนี้อย่างยิ่ง ที่แรก ข้าพเจ้าเองคิดตำหนิเด็กๆว่า ทำเป็นคนไม่มีสมบัติผู้ดี ขาดการสัมมาคารวะ แต่ต่อมาจึงรู้ว่าเขาเดินตามลูกศร แล้วจะติเขาอย่างไร ถ้าจะติก็ต้องติลูกศร อย่าลืมว่าบุญคุณของคนอื่นนั้นเป็นของหาค่าไม่ได้ คือเกินจากค่าจ้าง เกินจากเงินเดือน ส่วนที่เกินไปนั้นคนมีปัญญาจึงจะเห็น ที่เราเห็นว่าเราได้จ่ายเงินค่าเล่าเรียนให้ครูแล้ว ครูก็เป็นลูกจ้างของเรา นี่คือเห็นแก่ค่าจ้าง ซึ่งความจริงแล้วค่าจ้างนั้นเป็นของเรา ที่เราเห็นก็เห็นของเราเองเท่านั้น การเห็นตัวเองนั้น คนโง่ที่สุดก็เห็น จะอัศจรรย์อะไร คนที่คุยอวดว่าตัวเองได้มองเห็นตัวเอง เป็นการขยายความโง่ของตัวเองฉันใด คนที่เอาค่าจ้างที่ตัวเองจ่ายให้ครูออกมาชูอวด ก็ฉันนั้น ครูคือสิ่งที่เขาทำให้เกินไปจากหน้าที่ เลยไปจากค่าจ้าง คนมีดวงปัญญาเท่านั้นจึงจะรู้คุณคน การรู้แจ้งแก่ใจอย่างนี้ จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการตรึกตรองพิจารณาด้วยใจ มิใช่เพียงท่องจำเอาความรู้มาจากคนอื่นเท่านั้น อย่างเช่น คุณมารดาบิดา ในตำราว่าไว้เพียงว่า มารดาบิดามีคุณ คือท่านเป็นผู้ให้กำเนิด และเลี้ยงเรามาจนเติบโต ดังนั้น เป็นต้น นี่ตำรา ทีนี้เราต้องใช้ปัญญาพิจารณาความจริงอีกชั้นหนึ่งว่า พ่อแม่ได้ทำกิจที่คนอื่นทำให้แก่เราได้ยากอย่างไรบ้าง เช่น แง่อุปการะ ตามธรรมดาของคนทั่วไป ถ้าจะลงทุนลงแรงอุปการะใคร ก็คิดแล้วคิดอีก ต้องมองเห็นทางได้จึงจะลงมือทำ เช่น เห็นแก่หลักทรัพย์ของเขา เห็นแก่นิสัยใจคอของเขา ต้องสอบดูว่าเขาเป็นลูกใครหลานใคร หัวนอนปลายตีนอยู่ทางไหน รวมความว่า เมื่อจะลงมืออุปการะต้องมั่นใจว่าเขาจะตอบแทนได้แน่ หรืออย่างน้อยก็คิดว่า เขาจะไม่ลืมบุญคุณตน บางทีถึงกับต้องทำหนังสือสัญญาเป็นประกันเอาไว้ แต่พ่อแม่ที่อุปการะลูกนั้น เป็นการลงทุนลงแรงช่วยด้วยบริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่ได้คิดถึงหลักประกันบุญคุณเลย เราเองก็เกิดมาตัวเปล่า ไม่มีหลักทรัพย์อะไรเลยแม้แต่เข็มเล่มเดียวก็ไม่มี ที่จะประกันว่าบุญคุณท่านจะไม่เสียแรงเปล่า แม้ว่าจะเอาตัวล่อนจ้อนเป็นประกันขณะที่เกิดมานั้น ก็ยังไม่รู้ได้แน่นอนว่า อวัยวะร่างกายของเราจะใช้การได้เพียงใดหรือไม่ ตาก็ยังไม่ลืม ปากก็ยังไม่พูด ยิ่งนิสัยใจคอก็ยิ่งเป็นของรู้ไม่ได้เอาทีเดียวว่า เราจะเป็นคนนิสัยอย่างไรเมื่อโตขึ้น คิดดูสิว่า เราได้ให้ความมั่นใจอะไรแก่พ่อแม่บ้าง จะเป็นคนเนรคุณคนหรือไม่ก็ยังไม่ทราบ ตัวหนังสือตัวเดียวก็ไม่มี แต่ว่าท่านผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง ได้โถมตัวเข้าช่วยเหลือจนสุดแรง ที่ยากจนก็กู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาช่วย คิดดูเถิด แล้วเราจะเห็นแจ้งแก่ใจว่า อ้อ ท่านมีบุญคุณแก่เราจริงๆ ถ้าลงได้ อ้อ อย่างนี้แล้ว ให้เป็นอันรู้ว่านั่นแหละ ความกตัญญูเกิดในใจเราแล้ว ต่อไปถ้าไปฟังใครพูดถึงคุณพ่อแม่ ข้อความที่ได้ฟังนั้นก็จะกระตุ้นกตัญญูในใจเราให้เด่นชัด โดยง่าย แต่ถ้าใครคิดแล้วยังไม่เห็นคุณท่าน คิดอย่างไรอย่างไรก็ไม่เห็น ก็เป็นกรรม ถูกมารบังใจแล้ว รีบแก้ไขเสีย รีบไปหาท่านผู้รู้ช่วยปัดเป่าให้เสีย ไม่เช่นนั้นจะเสียคน ปัญหาเรื่องครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน คำกล่าวของคนโบราณที่ว่า จะรู้คุณพ่อแม่แน่ชัด ต่อเมื่อตนเองมีลูกแล้ว จะรู้คุณครูบาอาจารย์แน่นอนต่อเมื่อตัวได้เป็นครูคนอื่นแล้ว ข้อนี้เป็นความจริงอย่างที่สุด ข้าพเจ้ารู้แก่ใจตัวเองแล้ว เพราะข้าพเจ้าได้เป็นครูอยู่ด้วยตนเอง มันมีธาตุแห่งความหวังดีต่อศิษย์วนเวียนอยู่ในจิตใจอย่างบอกไม่ถูก มีความเป็นห่วงร้อยแปด กลัวว่าศิษย์จะไม่รู้พอ จะไม่เข้าใจ พอกลัวศิษย์จะสอบตก กลัวเลยไปจนกระทั่ง เมื่อออกจากโรงเรียนไปทำงานแล้ว จะไม่ก้าวหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโต ฉะนั้น ในเวลาสอน ครูจึงทุ่มเทจนสุดแรงตัว ที่จะให้ศิษย์สอบได้ การกระทำด้วยความห่วงใยนี้เป็นของครู ให้แก่ศิษย์เปล่าๆเลยค่าจ้างเลยเงินเดือนจริงๆส่วนนี้แหละเป็นบุญคุณของครู ครูรู้ครูเห็น ข้าพเจ้าเองก็มาเห็นชัดๆเมื่อตนเป็นครูคนอื่นนี่เอง แต่นักเรียนจะเห็นได้ยากหน่อย เพราะยังไม่เคยเป็นครู แล้วอีกอย่างหนึ่ง ครูจะสอนจ้ำจี้จ้ำไชนักว่า ตัวมีบุญคุณแก่ศิษย์ก็ไม่ได้ จะเป็นการทวงบุญคุณไป เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ มักขะ การลบหลู่คุณของผู้มีคุณนั้น เป็นความชั่วช้าน่าเกลียดจริงๆ จิตใจของคนประเภทนี้ ถ้าเป็นพื้นที่ ก็เป็นดินจืด มีแต่หินดาด ปลูกอะไรไม่ขึ้น เพราะว่าอุปการะที่คนทำแก่คนมักขะนั้น จะไม่มีงอกงามเป็นบุญคุณขึ้นเลย และคนมักขะเองก็ดีไปไม่รอดสักรายเดียว เห็นมานักแล้ว